จะเที่ยงคืนอยู่แล้วเนาะ ก็ไปเซเว่นอีเลฟเว่นมา แต่นี่เห็นอะไรไหม ประหยัดไป25 บาท เขามีแปะป้ายอยู่นะครับแวะเข้าไปดูได้เลยเนี่ยอะไรอ่ะคนละครึ่งคนละครึ่งอะไรอ่ะแต่ของเซเว่นนะมันไม่เกี่ยวกับ คนละครึ่งเราชนะไทยชนะอะไรนะได้มา2อันจริงเขามีหลายรายการแหละแต่ว่าต้องใช้ True Money Wallet จ่ายนะครับผ่าน แอป ของ 7-Eleven เขานี่ผมได้ไอ้นี่มา อยากกินอยู่ เบอริโต้แฮมเบอริโต้แฮมชีสกับ ชีส bite 2อัน เท่าไหร่วะเนี่ย ชีส bite 30เบอริโต้20รวม50 บาท ส่วนลดเบอริโต้10 บาท แล้วก็ส่วนลดไอ้ไส้กรอกอ่ะ15 บาทเบ็ดเสร็จ2อย่าง25 บาทรู้สึกว่ามันจะใช้ได้ครั้งเดียวนะ มันจะใช้ได้ครั้งเดียวน่าจะประมาณนั้น